อ่าเราจะขยายเรื่องนวางนะครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยในในหนึ่งช่องเนี่ยคือหนึ่งราศีนะครับ เราแบ่งออกเป็นสามส่วน เราเรียกว่าตรียาง จบไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปกลัวทั้งสิ้น ให้รู้ที่มาอย่างเดียวนะครับเขาก็จะแบ่งในส่วนนี้ออกเป็นสามส่วนอีก ในสามส่วน มีเก้าส่วนนะครับ ทั้งหมดเก้าส่วนนะ นี่คือณวางณแปลว่าเก้าเห็นไหมครับณวางมีมีมีทั้งหมดอยู่เก้าส่วนด้วยกัน มีดาวประจำในนวางอีกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมขยายให้เห็นชัดเจนก่อนเพราะว่าที่มันจำกัดแต่พอคุณเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับคุณไปดูในแผ่นหมุน นักขนาดสำเร็จแล้วมันจะลงตัวเป๊ะหมดเลยทั้งเก้า สิบสอง สิบสอง เก้า ร้อยแปดลูกนวาง คุณจะได้หมดเลยข้อสำคัญในการเรียนคุณต้องจำดาวเกษตรให้แม่น จำราศีให้แม่นไอ้มันจะจำจำภพให้แม่นสองข้อนี้เท่านั้นในการอ่านดวง อ้าวผมจะเริ่มขึ้นธาตุไฟเลยนะครับ จำได้ไหมแม่ธาตุไฟอยู่ที่ไหนอยู่ที่ราศีเมษใครเป็นเจ้าของเรือนครับดาวอังคาร เห็นไหมครับ จากอังคารมาเป็นราศีพฤษภ เจ้าของบ้านมันคือดาวศุกร์ จากดาวศุกร์มามาที่มิถุนเป็นดาวพุธ จากดาวพุธมากรกฎ เป็นดาวจันทร์ มาราศีราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ นะครับราศีกัน เป็นดาวพุธ ราศีพิจิก เออราศีตุลมันคือดาวศุกร์ ราศีพิจิกคือดาวอังคารใช่ไหมครับ ราศีธนูคือดาวพฤหัส นี่คือลูกนวางในราศีธาตุไฟ ไล่จากราศีเมษนะครับ แม่ธาตุอยู่ราศีราศีเมษใช่ไหมราศีเมษอยู่ตรงนี้ เริ่มเลยดาวอังคารราศีพฤษภดาวศุกร์มิถุนดาวพุธกรกฎดาวจันทร์ราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ราศีกันดาวพุธ ราศีตุลดาวศุกร์ราศีพิจิกคืออังคาร และราศีธนูคือดาวพฤหัสนี่คือลูกนวางของธาตุไฟ เพราะนั้นธาตุไฟมันมีอยู่สามอยู่สามราศีใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแม่ธาตุลูกธาตุอะไรก็ตามแต่เราถือว่าเป็นธาตุไฟ เอาอันนี้ไปบรรจุที่ราศีเมษทั้งหมดเลยเก้าลูกนวางเอาไปบรรจุทั้งหมดเลยในราศีราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูมันจะประกอบด้วยดาวอย่างนี้ทั้งหมดไปเปิดดูได้ในแผ่นหมุนแต่ตรงนี้เป๊ะเลยไม่ผิดเลย อ่าต่อไปมาขึ้นที่ธาตุดิน ธาตุดินอยู่ที่ไหนครับธาตุดินก็อยู่ตรงที่ราศีนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งนี้เป็นให้เก้าส่วนก่อนนะครับ เราเริ่มที่ราศี มังกรคือดาวเสาร์ นะครับ แล้วกลับมาตรงนี้เป็นราหูหรือเสาร์เอาราหูก่อนเพื่อความเข้าใจนะครับ แล้วก็ไปที่ลูกที่สามก็คือราศีมีนคือดาวพฤหัส ต่อไปราศีมีนก็มาที่ราศีเมษคือดาวอังคาร ราศีพฤษภ คือดาวศุกร์ นะครับราศีมิถุนคือดาวพุธ ราศีกรกฎคือดาวจันทร์ ราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ นะครับ แล้วก็มาราศีกัน ก็คือดาวพุธ นี่คือธาตุดินทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ที่ราศีมังกรไม่ว่าจะอยู่ราศีพฤษภไม่ว่าจะอยู่ที่ราศีกันเริ่มเรียงมาอย่างนี้เลยครับทั้งเก้าลูกนวางเลย นี่คือที่มาของมัน เขาเรียกว่าดาวประจำนวางนะครับ มันอยู่ตรงไหนล่ะมันอยู่ธาตุอะไรแล้วก็เอา ดาวทั้งหมดเนี่ยไปใส่ อย่างธาตุไฟก็ไปใส่ที่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ส่วนธาตุดินราศีมังกรราศีพฤษภและราศีกัน ต่อไปธาตุลม นะครับ ต่อไปธาตุลมเราจะเห็นเลยว่าเริ่มตั้งแต่ราศีตุลไปเลยนะครับเจ้าของเรือนคือดาวศุกร์ ราศีพิจิกคือดาวอังคาร ราศีธนูคือดาวพฤหัส ราศีมังกรคือดาวเสาร์ ราศีกุมคือราหูหรือดาวเสาร์เรียนราหูก่อนนะครับต่อไปราศีมีนคือดาวพฤหัส แล้วก็ราศีเมษคือดาวอังคาร ราศีพฤษภคือดาวศุกร์ ราศีมิถุนคือดาวพุธ ไม่ว่าจะอยู่ราศีตุลราศีกุมและราศีมิถุนมันประกอบด้วยนวางเรียงตามนี้เลยครับ เก้าลูกนวางด้วยกัน ผมต้องบอกว่าถ้าเรียนโหราศาสตร์เนี่ยนะครับถ้าคุณจำดาวเกษตรแม่นแล้วคุณได้ทั้งตียางนวางทั้งดาวเกษตรคุณได้หมดอ่านดวงได้เป๊ะหมดเลยครับ ได้หมดเลย อ่าขอไปอีกธาตุหนึ่งนะครับในธาตุน้ำก็แบ่งเป็นเก้าส่วนเหมือนกัน แม่ธาตุอยู่ที่ไหนธาตุน้ำจำได้ไหม อ๋อราศีกรกฎมันคือดาวจันทร์ รองลงมาก็คือเรียงมาก็คือดาวอาทิตย์ ที่ราศีสิงห์ ราศีกันคือดาวพุธ ราศีตุลคือดาวศุกร์ ราศีพิจิกคือดาวอังคาร ราศีธนูคือดาวพฤหัส นะครับราศีมังกรคือดาวเสาร์ ราศีกุมคือราหูหรือดาวเสาร์หรือราหูเราจำราหูไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็คือดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีมีน นะครับอันนี้คือนวางธาตุน้ำ เก้าลูกนวาง อยู่ที่ราศีกรกฎราศีพิจิกและราศีมีน เอาดาวนี่เรียงกันในแผ่นทั้งหมดเลยนะครับจะครบเลยทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดลูกนวางด้วยกัน เห็นไหมครับไม่ยากเลยไม่ต้องไปนั่งท่องจำด้วย ขออย่างเดียวให้จำดาวเกษตรให้ได้เท่านั้นเอง ถ้าคุณจำดาวเกษตรได้ปุ๊บ ทุกอย่างก็มันจะตามหมดแล้วครับมันจะได้มาหมดเลยละนะไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวโอ้โหมันเยอะแยะมันจำไม่ไหว ไม่ต้องจำครับให้รู้ที่ไปที่มาของมันเท่านั้นเองเดี๋ยวเราใช้จริงๆแล้วมันจะมีแผ่นลัคนาสำเร็จเนี่ยมาช่วยประกอบในการอ่านดวงในการพิจารณาในการดู นะครับ ที่เราจำเป็นต้องนี้เพราะอะไร เพราะเราต้องไปผสมดาว ดาวตัวนี้อยู่บ้านใครไปผสมกับดาวตัวนี้ ดาวตัวนี้คู่อะไร โอ้ทุกคนกลัวเอามาอีกแล้วเยอะแยะหมด ไม่เยอะครับ ไม่เยอะเลย มันมีดาวกี่ดวงบนท้องฟ้า เราจำเป็นต้องดูทุกดวงไหม ไม่จำเป็น เราดูเฉพาะที่เราอยากจะดูเท่านั้นเอง กลางคืนเราแหงนหน้าไปปุ๊บทุกคนมองจุดแรกก็คือพระจันทร์ นะครับ แล้วก็มีดาวข้างๆ เป็นดาวอะไรก็ไปเปิดดูใน ปฏิทินของดาราศาสตร์ เขาจะบอกเออดาวตัวนี้เรียกว่าดาวไอ้นี่นะ นี่ดาวพลูโตนั่นนั่นดาวศุกร์นะนี่ดาวพุธนะ ดาวอาทิตย์ไม่ต้องไปมองมันหรอก มองไม่เห็นสว่างมาก มีเพราะกลางวัน ดูเพราะกลางคืนก็เห็นแต่ดาวเต็มท้องฟ้าไปหมดนะครับ แต่เราดูเฉพาะดาวที่เราจะเรียน ประกอบด้วยดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์นะครับ ราหูเนี่ยเป็นเงาของโลก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูจริงๆอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ดวงหรอกครับ ตรงนั้นเป็นส่วนประกอบเท่านั้นเอง นี่คือที่มาของลูกนวางนะครับ ถ้าคุณจำดาวเกษตรได้ คุณไล่จากแม่ธาตุเรียงมาเลยเก้าราศี คุณก็ใส่ไปเลยนวางลูกที่หนึ่งดันยันลูกที่เก้าเลย ตั้งที่ธาตุดินเริ่มแต่มังกรคุณก็ไล่ไปเลยเก้าราศีมาตกที่ราศีกัน มาอยู่ที่ธาตุลมเริ่มตั้งแต่ศุกร์ไปเลยครับ ขึ้นไปจนถึงราศีมิถุน ส่วนธาตุน้ำเริ่มตั้งแต่กรกฎไปเลยครับ ไล่มาจนทั้งถึงราศีมีนเก้าราศีเก้าลูกนวางนะครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยร้อยแปดลูกนวางด้วยกัน นี่คือที่มาของลูกนวางเห็นไหมครับ ถ้ามีหลักแล้วผมบอกเลยไม่ยาก จุดหัวใจสำคัญที่สุดในการเรียนโหราศาสตร์ มันคือดาวเกษตร แต่การอ่านดวงมีภพ ตามมาอีกข้อหนึ่ง มีสองข้อ มีสองเรื่อง มีสองอย่างนี่เองนะครับ ในการอ่านดวง เราไม่จำเป็นต้องไปดูว่าเออต้องมีฤกษ์อะไร ฤกษ์ทลิโทนะ ฤกษ์อะไรไม่ต้องครับ อันนั้นเขาดูเรื่องเรื่องของดวง เอ้ยเรื่องของการวางฤกษ์วางยาม เราไม่เกี่ยว เราอ่านแค่ดวงอย่างเดียวก่อน นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเลยว่ามามาอยู่ในฤกษ์นี้ฤกษ์นี้ฤกษ์นั้นไม่จำเป็นครับ ไม่ต้องไปเรียนรู้ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไปฟังอะไรทั้งสิ้น เอาเฉพาะดาวเกษตรให้ได้อย่างเดียว คุณจะได้ทั้งราศี คุณจะได้ทั้งตียาง และก็นวางทั้งร้อยทั้งร้อยแปดลูกนวาง นะครับ คุณได้หมดแล้ว สิบสอง สาม สามสิบหก ตียาง ดาวเกษตรมีสิบสองราศี เห็นไหมครับ เท่านั้นเอง ถ้าคุณจำแค่นี้คุณได้หมดเลย ไอ้นี่ไม่ต้องจำนะครับ เพียงแต่รู้ที่ไปที่มาของมัน เวลาคุณใช้งานมันจะมีแผ่นลัคนาสำเร็จ มันจะมีให้คุณหมดเลย ให้รู้ว่าที่ไปที่มามันมาได้อย่างไรเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปกลัวครับ อันนี้ผมมาเกริ่นให้ฟัง ให้รู้ที่ไปที่มาของมัน แต่ใช้งานจริงๆ คุณไปไทย ดูที่เปิดที่ลัคนาแผ่นสำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บคุณเห็นทันทีเลย แต่ถ้าคุณรู้อยู่ในใจแล้ว คุณตอบพวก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 ได้ทันทีเลย นะครับ คนที่เขาเรียนกับเราคนที่เขามาฟังเรา ดูดวงเปิดดวงให้เขาเนี่ยเขาจะทึ่งเขาจะเออคนนี้แหมเก่งนะจำแม่นนะ ที่จริงมันง่ายนิดเดียวแหละครับหลักการถ้าคุณจำหลักการนี้ได้ทุกอย่างมันได้หมดเลย ตามขั้นตอนนะครับไม่ยากเลย นี่เราเริ่มก้าวล่วงเข้ามาแล้วครับเหยียบเข้ามาในแผ่นดวงแล้วนะจะเริ่มแล้วนะครับ ไม่นานนี่แหละไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละครับเปิดดวงเมื่อไหร่ปุ๊บคุณร้องอ๋อทันทีเลย พอเปิดดวงเข้ามาเสร็จปุ๊บยังอ่านไม่ได้ เพราะอะไร ลัคนาที่วางนั่นคือตำแหน่งของจุดกำเนิดของคุณ ทุกคนมีจิตใจใช่ไหม เราต้องหาดาวจิตใจก่อนเขาเรียกตนุเศษ ดาวจิตใจตรงนี้หมายถึงอะไร คนที่เกิดมาตรงนี้ดาวตเศษดาวดาวตนุเอ้ยดาว จิตใจอยู่ตรงนี้ คนนี้เป็นคนอย่างไรเป็นคนใจอ่อนเป็นคนใจง่ายเป็นคนขี้ลืมเป็นคนอ่อนเป็นคนจิตอ่อนเป็นคนคิดมากเป็นคนขี้วิตกกังวลมันบอกหมดเลยครับ ใจหินใจดำอะไรมันเห็นหมดเลยครับ ได้หมดเลยเพราะนั้นการอ่านดวงไม่ต้องไปเบรกไม่ต้องไปกลัวครับเห็นอะไรคุณอ่านเข้าไปเลยทันทีเลยแล้วทุกอย่างมันจะออกมาตามที่คุณทำนายหมดทุกอย่าง เพราะนั้นผมอ่านดวงเนี่ยผมไม่เกรงใจใครอ่ะเขาอยากรู้ใช่ไหมมาหาเราอ่ะเมื่ออยากรู้เราต้องเปิดความจริงเราเห็นว่าชีวิตเขาดีหรือไม่ดีไม่ดีเรื่องอะไร ดีเรื่องอะไร นะครับมันจะเห็นหมดเลยครับเห็นชัดหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ